ก็พาลุงคนไหนมา
ลุงพ่อมึงสิเด็กเฮีย
ปั๊ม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 จ๋า
พาพี่ชอนมาที่ไหนเนี่ย
ต้องบอกเลยว่าเป็นร้านอาหารในสุราษฎร์ธานีที่โคตรพ่อโคตรแม่อร่อย
ก็พาพี่มาที่นี่มาทานอาหารหรือก็จะทำอะไรพี่หรือเปล่าอ่ะ
ร้านสากกระบัว
สากกระบัว
ใช่ครับผม
หิวแล้วอ่ะ
หิวแล้วใช่ไหม
อยากกินอะไรแซ่บๆแซ่บๆแล้วก็บรรยากาศได้เลยอ่ะ
บรรยากาศมีดอกบัวด้วย
โอ้
เดี๋ยววันนี้เจ้าของร้านบอกมาจะให้พี่ชอนลากไก่ลงไปกินในฟาร์มบัว
ย ดีมากเลยค่ะอุ้ยไม่ไม่ได้ค่ะ
ตามไปเลยดีกว่า
ค่ะ
แต่งตัวทรงอะไรเนี่ยวันนี้
สากกะบัว
สากกะบัว
มีเม็ดไม่ดีเลยอ่ะ
เล่นตลกแล้วใส่แมสไม่ได้ด้วย
ใช่และที่สำคัญพูดได้เลยว่าสวยแบบครึ่งๆกลางๆยังไงไม่รู้อ่ะ
ใช่เมื่อกี้มีลูกค้าโต๊ะตรงข้ามถามว่าเอ้ยก๊อตก๊อตพาลุงคนไหนมา
ลุงพ่อมึงสิเด็กเฮีย หน้าม้าเติมคิ้วโก่ง
เออลุงที่ไหนเล่า
เออ
นี่เขาเรียกว่าป้า
อ้าย
เออ
น่ารักมา
ยอดเยี่ยมที่สุดเลย
กนี่
เฮ้ย
กินได้ทั้งตัว
มาต่อพี่ชอนบรรยากาศดีมากแล้ววันนี้ลูกค้าเขาเยอะมาก
เยอะเยอะเยอะมากเลยพี่ โอ๊ยกูจะละลายไหมเนี่ย
ว้ายไม่ใช่ผลกรด อันนี้จะเป็นโซนเอ่อ นั่งแบบนั่งธรรมดานั่งชิลธรรมชาติเออ
มายืนรอเฝ้าเลยสิคะ อุ้ย โอ้ยขอโทษนะคะ
อ๋อพี่ชอนต้องสัมภาษณ์อะไรจังหวะเนี้ยสวัสดีครับผม
อนุญาต ขอโทษนะคะอุ๊ยอร่อยไหมคะ ถึงไม่พูดก็รู้ค่ะ โอ้น่าสงสารจริงๆเหลือแต่หาง โอ้ยน่าทานมากเธอ ขนาดถ่ายขนาดนี้ยังไม่วางช้อนอีกเหรอ เหมือนจะหิวอะ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ขอโทษนะคะเฮ้ยถ้าถ้าสมมติว่า
ยังไงพี่ชอน
กูโดนเตะแต่มึงคอยดูกูด้วยนะ
ถ้าพี่ชอนโดนเตะตรงนี้ก็จะเห็นว่าอยู่ตรงนู้น
เฮ้ยน่ารักอ่ะรักกูมากนะ
วิ่งคนแรก
อร่อยสิคะ จำมั่ง สวยมากเลยอะขอบคุณนะคะน้องก๊อตตู
คุณผู้ชมวันนี้คืออ่างบัวในสุราษฎร์เลยนะเนี่ยสากกระบัวคุณผู้ชมจากใครมามาได้นะฮะ
มันมีสถานที่แล้วมันมีวิวมีมุมถ่ายรูปด้วย
ชัดเจน
อยากมากับผัวมากเลยอ่ะ
ว้าย
อย่าอย่าเพิ่งยืมก๊อตเป็นผัวสักวันหนึ่ง
เออ ได้เลยไม่เคยมีปัญหา
อิจฉาจังเลยอ่ะเขามาเป็นครอบครัวมาเป็นแก๊งกันอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
เราไม่มีโอกาสอ่ะ
แล้วโขลงพี่ชอนไม่มาด้วยเหรอวันนี้
อ๋ออย่าใช้คำว่าโขงค่ะ
โอ้จะใช้คำว่าอะไร
ใช้คำว่าฝูง
อ๋อฝูง
ใช่เพราะพี่เป็นจ่าฝูง
อ๋อตายแล้วตัวใหญ่ที่สุดซะด้วย เออฝนตกปล่อย
แต่คนก็ยังก็ยังทยอยกันมาถึงว่าเดินไปเดินมาถ้ากูตกไปทำไงเนี่ย
ๆครับผม นะฮะ <laughs> เราก็ขำดิ
ดีนะ เออ
ยัง
น่ารัก
กล้องเราก็รับเลยหิวยัง
หิวแล้วว่า
หิวยัง
หิวมาก
ต้องไปกินกัน
ลงเลย
เออไม่ใช่ลงทางลงทางนี้
จะลงไปกินในน้ำไง
ไม่ใช่สิเออ
ตามมาค่ะ
ตามมาครับผม
อ๋อของหล่น
เออ
เห็นแล้วหิวเลยอะค่ะเออคุณน้องขา
ครับ
นี่อะไรอะคะ
อันนี้เป็นขาหมูส้มตำครับ
โอ้ย แล้วเนี่ยคะ
อันนี้เอ่อยำตำแซลมอนครับผม
เออแล้วเนี่ยคะ
ไม่รู้จริงอ่ะ
เออไก่ย่าง
มึงก็รู้นี่
อุ้ย น่ากินอ่ะ
อุ้ย
น่ากิน
น่ากลัว
เออ มันว่าใคร
อ่ะที่บ้านมีกระจกไหม
มีแต่ไม่กล้าส่อง
ทำไมไม่กล้าส่อง
กูเจอเหี้ย
วะ
กินดีกว่านะคะ
อ่า
เราจะได้ไม่มีปัญหากัน
ครับผม
โอ้ยมันน่ากินน่ะ
ใช
มันน่ากิน
เอ่อมันน่า
แซลมอนให้มาเป็นอันนี้เลยนะนี่ให้ดูให้ดูเนี่ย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 ดูแซลมอนเห็นไหม
แซลมอน
แซลมอนไหนล่ะ
ไม่ใช่นี่มันมะเขือเทศ
โอ้มะเขือเทศมะเขือ
แซลมอนอยู่ตรงนี้
มันอยู่ข้างแซลมอนเออนี่แซลมอนหนูคุณผู้ชม
อ่า อ่าแซลมอน
บอกไม่ถูกเลยว่าอะไรเป็นอะไรนะ
ครับผม
อ่า
คือแบบอันนี้ก็อลังการ
ใช่
ถามจริงๆนะ
ยังไงพี่
เขาเอามาโชว์เรื่องนั้นเอามาให้เราชิม
เอามาให้เรากิน
อ่า
ผลไม้เราก็มีนะเรามีของคาวเรียบร้อยแล้วผลไม้เรามีพี่
ครับ
นี่นี่อะไรอ่ะ
เนี่ยชมพู่เนี่ยตั้งอยู่
ต่อยกูป่ะ
หยอกเล่น
นักเลงก็แล้วนักเลงก็แล้ว
เออก็ดูจะเล่นอะไรชมพูชมพู่
ไอ
ดูใบหน้าเนี่ยเห็นไหม
มันสวอปไงสวอปบ่อยแย่เขาบ่อยมันอักเสบแล้วมันบวมเออเข้าใจไหมว่าบวมแล้วมันตุยตุย
อ๋อแต่วอ อ๋อ หัวตุยตุย
อ่า
นี่มองไปเหมือนรองเท้าบูทตั้งอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เอากินดีกว่านะจะไม่มีเรื่องเนาะเออเคลียร์ตำรวจยากด้วย
โอเค
ถือว่าเป็นคนพื้นที่นะมึง
เออ
อร่อยอ่ะนี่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  แต่พูดก็พูดนะปลาแซลมอนของเราอ่ะ
ยังไง ฮะ
อร่อยมากฉันกินไปแล้วและที่สำคัญ
อ่า
ยังไงสิ
นะคะปลาแซลมอนน่ะ มันเป็นเป็นปลาจากทางญี่ปุ่นถูกไหมคะ
ครับพี่
แล้วมาเจอกับปลาร้า
อ๋อ
อ่า
แซ่บนัวกันเวอร์ไปเลยญี่ปุ่นกับของไทยเจอกันก็มันละมึง
เออ
อืม
นัวไหมนัวนะนัวนะนัวนะ
นัว นัว
คุณผู้ชมจ๋าใครที่อยากมานะ ร้านอยู่ตรงซอยฉลกรัตนะครับผมปากกระบัวนะครับผมใจกลางเมืองสุราษฎร์ธานี
อืม อ่ะ
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ครับผม
อร่อยแซ่บเวอร์อย่างนี้การันตีเลยค่ะว่าต้องตากะบัว
ถูกต้องปากกระบัวไม่กินพรุ่งนี้คุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
อ่า
ถูกต้อง
น่า
ใช่
ค่ะต้องกิน
ต้องบอกเลยว่าจะทั้งหมดทั้งเพเนี่ยสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
โอ้ยถ้าอร่อยแล้วบอกต่อ
แล้วถ้าไม่อร่อย
เงียบ
ไป
อ่ะ
อย่าให้กูรู้นะ
ต้องบอกต่อเออ
ของนี่ต้องอร่อยอยู่แล้ว
ถูกต้องวิอร่อยมากเลยเนี่ยปลาร้าแซ่บนัวจริงๆค่ะ
อืม
แซ่บมาก
ละมุนลิ้นเลย
โอ้ย
โอ้ย
คุณผู้ชมใครอยากมานะครับผมมาได้เลยเดี๋ยวเราจะตั้งเป็นตั้งเป็นแผนที่ตั้งเป็นแมปไว้
อ่า อ่าเป็น location ไปเลย
ข้างใต้นี้นะครับผมเออ
นี่
ฝากด้วยแล้วกันนะคะ
โอเคฮะแล้วเทปหน้า
อ่า
อี พี หน้า เราจะไปบุกที่ไหนต่อ
ครับ
รอติดตาม
ได้เลยฮะ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่ชอด้วยจ้ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะน้องก๊อต
วันนี้ขอบคุณร้านปากกระบัวฮะ
ครับผมสากกระบัวครับผม
ใช่ค่ะ
ครับผมขอบคุณบรรยากาศของทุกคนเลยนะครับผู้คำจาไหนไม่สุภาพกราบขออภัยมาณที่นี้
เพราะมันไม่ใช่นิสัย
ครับ
ถูกต้องแต่เป็นสันดานเรานะฮะ
อ่า ใช่ acting มันคือ acting ไม่สันดาน
acting โอเคฮะรอบหน้าเจอเจอเราที่ไหนติดตามได้ในก๊อตสุทธิรักษ์ Official
สวัสดีค่ะ